ใครรู้ตัวว่าขโมยแผนที่กูไปเอาไปแปะที่เดิมด้วย
เฮ้ยไม่ยากแค่ซื้อใหม่เฉยง่ายนิดเดียว
มาว่ะ
ไอ้ยาโอ้ไอ้
เอง
มึงรู้ป่ะไอ้ที่ซื้อใหม่น่ะตังหลังเกษียณกูเอาให้มันใช้นั่นน่ะ
ฮาอย่าไปเล่า
โอ้สภาพ
ว่า
มอสมอส มอสได้ยินป่ะ test เสียงหน่อย
ได้ยิน ได้ยินได้ยิน
อย่างนี้เสียงอย่างเบาเลย
เสียงโคตรเด็กเด็กน้อยเลย
พูดหัว
เสียงไอ้เหี้ยเด็กกระโปรงเลยนะ
มอสอยู่ไหน
ไม่
ไม่รู้ไม่
บอกกูมา
ไม่บอก
ไม่
ยศ
ไปฮะ
นี่คือบล็อกพี่นะ
อ่ะฮะ
กล่องไม้กล่องเก็บไม้พี่นะ
อ่ะฮะ
โอเค
ได้เลย
เป็นพยานนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมงานฐานะที่ผมเป็นคนงานเก่าเดี๋ยวผมเป็นพยานให้พี่
ที่รู้ๆคือผมรู้อย่างเดียวครับไม้โมต้องไปอยู่ในกองกลาง
ไม่ได้เฮียเขาทำสัญญากันอยู่มึงขโมยเฮีย
น่าจะเหลี่ยมเหรอ
ขโมยเข้าของ ถ้าก็คือเอาง่ายพี่ถ้าอยู่ดีกองไม้พี่หายไปใช่ป่ะพี่ก็ตีการันตีได้เลยว่า มีคนเอาไปแน่นอน
เออแล้วคนที่จับได้ต้องใช้ค่าเขาชดใช้ค่าเสียหาย
จะไปอยู่กับกูเปล่า
อะไรนะพบ มีเพชรมีเพชรใครมีเพชรบ้าง
ไปทำไมวะ
มี
พี่อู๋
กี่อัน
พบพี่อู๋
กระยาต
กี่อันไอ้หนู
ว่าไงว่าไงขอคุยไหมปกติได้ไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยโค ตรเด็กกระโปรงเลยอะ
ไม่รู้เรื่องมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
<laughs>
เพชรมีเก้า
โอ้โหร้อนอย่า
อยู่ไหนวะใช่มันปะวะอันนั้น
อย่าให้เห็นมันเข้าเซิร์ฟมาแล้วมันเข้ามาในหมู่บ้านได้นะจะจับแม่งไปยิงเป้า
ไอ้มอสมานี่
เดี๋ยวกูหาบ้านมึงก่อนเดี๋ยวกูหาบ้านมึงก่อนกูบอกแค่นี้ยศ
นี่ไงก็กูจะพาไปดูนี่ไงก็มาดิมึงอยู่ไหนล่ะ
เคอยู่ไหนมา
ไม่พอดีโทษทีพอดีกูเป็นคนไม่มีบ้านนี่กูเป็น homeless
ไหนอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ย homeless
ไหนอยู่ไหน
ผมว่าพี่วุฒิเริ่มงานได้แล้วล่ะ
ทำไมวะ
ไม่งั้นจะจน
พี่วุฒิน่าจะต้องเริ่มงานแล้วล่ะเริ่มงานตัดต้นไม้
เอายังไม่เห็นสัญยังแบบว่ากดซิกสัญญาแล้วเหรอ
อ๋อจะดูใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงผมตามเพื่อนอยู่แป๊บนึง
ใครมันทำกระจกอะไรข้างบนมันอะ
มึงเห็นบนภูเขาสุดป่ะมันจะมีคนสร้างอยู่อ่ะ คืออูเดินมาแล้วก็มองข้างล่างมามันจะมีบ้านหมู่บ้านอยู่ป่ะ
ไอโมหมู่บ้านเรามองง่ายจะตายมองหาต้นไม้โอ๊กแล้วแม่งมีต้นสนอยู่ด้วย
เออมีต้นสนอยู่อ่ะ
เออแม่งมีไม้โอ๊กไม้สนมีไม้ห่าเต็มไปหมดเลยแบบ
เออนอกจากเองจะไม่สนเองอ่ะ
อันนี้กูมาหามึงไม่เจอนะกูยาวสัญญาไปคุยกับลุงละ
แต่ก็ฉี่กันมึงอ่ะ
ไม่รู้ครับผมเป็นหัวหน้างานครับมาดู ออกแบบอยู่
มันยังมีหัวหน้าด้วยเหรอ
ลูกน้องทำงาน
ปรับภูมิทัศน์อยู่เลย
ไหนวะลุงอยู่ไหนอ่ะ
เอา
เพื่อความแน่ใจให้จักรวรรดิอังกฤษเกรียงไกรเหมือนเดิม
สมแล้วที่เป็นลูกน้องของเราทำออกแบบได้ดีมาก
ไหนลุงอยู่ไหนครับ
<chuckles>
อยู่นี่อ่ะ อ่านนี่ จานปะ
ให้อะไรนะ
โอเค
ให้โลป่ะให้โลป่ะ
ครับ
โลไม่ต้องวางไว้บนนั้นแหละ
ผมจะเก็บ
ฮะ
ไซต์ก่อสร้าง
ไว้ในกล่องส่วนตัวแหละ
อ๋อเอาเลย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 
ทำฝานก่อน
ได้
เอาเลยเอาเลย
นี่แน่
มีแน่
เอ้ย
คนมองอยู่ตรงเนี้ยยุทธ
คนก่อกบฏว่า
ยุทธเจ้าตัวมองอยู่ตรงเนี้ย
มีคนเผาธงทิ้งว่ะ
เอ้ยใครอะไรทำอะไรไอ้พบมึงมีธงจักรวรรดิของกูไหมเอาไว้กูมั่งเดี๋ยว
ชนจักรวรรดิ
ได้นั่นหมายความว่าใครทำร้ายไอ้ภพก็คือเหมือนเป็นศัตรูกับกูแล้ว
โอ้เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้
มา ไหนเกิดอะไรขึ้นมาดูหน่อยซิ
ว่าไปวาง
แฟนบนภูเขาอ่ะ การต่อต้าน
มีการต่อต้านกำลังไป กำลังเสริมกำลังไป <laughs> on my way on my way
แม่ ไอ้พวกจักรวรรดิไม่ไอ้สัส
บอก
โลธงจักรวรรดิทิ้ง
จักรวรรดิ พบเอาธงจักรวรรดิมาให้กูกูจะเป็นหัวหน้า
เดี๋ยวโลธงจักรวรรดิ
จักรวรรดิให้มึงเองส่งอำนาจมาให้กูแล้วกูจะเป็นหัวหน้าจักรวรรดิให้มึงเองพบ
พระเจ้าจอมาแล้ว
ได้โอ๊ย ข้างบนน่ะ
ถอยไป นี่เขตเสรี
พบมานี่ลงมาก่อน กูขึ้นไปไม่ได้โทษที
ขึ้นไปไม่ได้ ขึ้นไป
อันนั้นพบปะเออ มันลากม้าไปได้ปะ หมายถึงว่าแบบให้มันเดินไปเงี้ย
มีเชือก
ไม่มี
ขับไม่ถึงฮะ
จะมืดแล้วกูยังไม่ไป
โอเค
ดินหมดอะแย่จังไม่เป็นไร
ไหนเลย
งั้นก็ก่อเหมือนเดิม
มึงบอกว่าดินหมด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะจะมืดแล้ว
ไหนมีธงปะเดี๋ยวกูจะทำโล่ไอ้นี่มึงละ
จะมืดแล้วแล้วแถวนี้ไม่มีไฟ
เอ อันเดียวพอ
เอ๊ะนี่ไงก็นอนเตียงไงยุทธเนี่ยหา
มาดิทิศกูเข้าร่วมกับมึงแล้ว
คนอาสา
มีเตียงให้ผมนอนไหม
ไปเดิน
อ๋อเอาไปปักใช่ไหม
กา
เตียงมีกี่อัน
มี
มันมีทั้งฝั่งแล้วมี
มีเตียง
นอกจาก
ทั้งโลก
สำรองว่าเอา
ว่ามัน
ได้ปะขึ้นไปขึ้นกับ
มานอนแก้ขัดดีกว่า
มี
กู
หนูกลัวยุทธ
ครับ
หนูกลัว
กลัวแล้ว เฮ้ย
น้ำจักรวรรดิครับ ขอมาดูพื้นที่เฉย
จักรวรรดิมึงเห็นอะไรบนมือกูไหม
เฮ้ย
ๆมาดู
จักรวรรดิ
นอกเขตรั้ว
พื้นที่เขามาดูพื้นที่
ไม่ได้ นอกเขตรั้ว
ผมไม่ได้มาทำอะไร
ตรงนี้นิ
นี่
พวกเขาเหมือน
วเฟอรี่โท
นอกเขต
จะไม่รู้แล้ว
เปีย
หมู่บ้านครับนี่ไม่ใช่
ปิดไมค์ก่อน
อ๋อ
ที่ของคุณนี่ที่
ปิดไมค์ก่อน
ฮะ
ของหมู่บ้านอิสระเว้ย
เออ เออตรงนี้นิวเฟอรี่โทเปียอย่ามายุ่งเลย
เออ ถอยไปเลยผมคนงานเก่าคุณนา
แล้วมีม้าตัวเดียวนี่นะเอ้ยเฮ้ยพบ พบ เอ็งก็ไม่ใช้ตัวเนี้ย อืมเอ็งไม่ขี่ตัวเนี้ย
ให้อ่ะให้เสีย
เอาไปยืมก่อนก็ได้
เอาไปยืมก่อนก็ได้
ขอผสมพันธุ์ดีกว่า
เออเดี๋ยววันไหนกูใช้อะ
ขอยืมผสมพันธุ์ดีกว่า พบถ้าผสมพันธุ์นี่มันจะเร็วไว้ตัวนี้มันจะวิ่งเร็วไหม
ไม่รู้
เฮ้ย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 ไม่จ่ายค่าพ่อพันธุ์นี่อายุธ
เออ
เฮ้ย
<laughs> ผสมพันธุ์ได้เลย
ว่ะไม่จ่ายค่าพ่อพันธุ์ว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพบมันเล่นบอกว่ากูไม่จ่ายค่าเพาะพันธุ์ว่ะมึงบอกนี่ในนามของอะไร
ในนามจักรวรรดิอังกฤษ การกระทำของคุณนั้นถือว่าเป็น
เออเออ
จักรวรรดิอังกฤษ
เอ้ยมันประกาศ
จักรวรรดิ
โอ้ยมันก่อสงคราม
สงครามแล้ว
มึงรู้ใช่ไหมการที่ยิงกูหมายความว่าไง
หมายความว่าผมเป็นลูกน้องคุณไง
โอเค
โอเค
เฮ้ยนอกรั้วไม่เอาตรงนี้นี่ไปรีบไปเยอะ
หมายความว่าผมเป็นลูกน้องไงนะผมยิงคุณ
โอเคเราจะยกให้เขาหรือไม่คุณพบหรือว่าเราจะปล่อยไป เราจะปล่อยไปหรือว่ายังไง
เฮ้ยนอกรั้วเฮ้ยเฮ้ยนอกเขตสวัสดิการน่ะ
มันบอกว่าเขาบอกว่าเป็นนอกเขตอะแต่เขาเคยเป็นสัญชาติของบริติชมาก่อนอะนั่นหมายความว่าถ้าคุณออก
เฮ้ย
ติด
จากสัญญาณแล้วเปลี่ยนสัญชาติ
ติด บิติดไม่ใช่บิเทนบิติด
ดู
บิเทน
ไม่ได้ไงอย่าพูดตรงๆไงเดี๋ยวมันไม่ได้ลองพูดอ้อมๆเออ
อ๋อ อ๋อบิตบิตตะละติดติด
เออ
บิตตะละติด
ในบริลาชบริเตน
ลองพูดดิพูดปกติ
เฮ้ย โม
ลองพูดดิพูดปกติ
โม มึงมาดูหลังกูมึงดูเบื้องหลังกู
ว่าไง เฮ้ยพบป่ะ
เอ้าเฮ้ยได้ไงอ่ะ ยุดได้ไงวะยุดยุดเข้าใจ ไอ้นี่ไงไอ้พวกนี้ไงกอง spy อะที่มันตามกูมา <laughs> ไอ้พวกหน่วยสเกล
ดีนะเรากำจัดมันก่อนที่มันจะมาเยี่ยมหมู่บ้าน
ไหนพบลองพูดปกติดิ
สเกล
โหลทดสอบได้ยินเปล่า
ได้ยิน
อ่าได้ยิน
โอเค
ไหนลองคุยกับพี่อู๋ดิอู๋จะคุยอะไรกับน้องพบ
ไม่มีธุระแล้ว
ลองพูดในนามอะไรของมึงอ่ะลองพูดดิ
ไม่อยากจะคุยกับพวกบริเตน
เออ บิติดไม่อยากคุยกับพวกบิติดว่ะ
โอ้ยมึงรู้ไหมการเปลี่ยนสันอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนสัญชาติอ่ะ
สันดาบสันดาบไงสันดาบ
ทำกับพี่วุฒิไว้จะเปลี่ยนไปด้วยนะรู้ป่ะ
เออ
เพราะมันถูกลงนามโดยพระราชบัญญัติอังกฤษเรียบร้อยแล้ว
โอ้
เออ
ลงดาบอันนั้นมันสุด
เพราะมึงเป็นคนอังกฤษไปแล้ว นั่นหมายความว่าคุณเปลี่ยนสัญชาติอ่ะ
อังกฤษ เอ้ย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 
พยานพวกนั้นก็จะไม่มีพี่วุฒิเขาก็จะไม่เป็นเอ้ย
หยุดหยุด
พี่วุฒิเขาจะไม่เป็น
อ่ะ
พยานอีกต่อไปเลย
อันนั้นมันลงนามสัญญาเฉย
ลงนามสัญญา
ลงนามสัญชาติไม่เกี่ยวเลยไม่มีนามสัญชาตินี่ พูดปากเปล่าไม่ได้กูอยู่ก่อนบริเตนเว้ย
<laughs> เออคือพวกกูเป็นชนเผ่านะเว้ยอยู่มาก่อนนะเว้ยพวกเองอะมาล่าอาณานิคมอะ
เออ
ไม่ถือว่าผมขอในนามลูกน้องผมแล้วกันว่าตรงนี้ขอเป็นเขตเสรี
ขอผมคิดแป๊บหนึ่ง
ซีรีส์กัญชาเหรอเฮ้ชอบจังเลย
กูถือว่าผืนดินแถบนี้จะเป็นของพวกคุณแล้วกัน
วางไว้ที่อื่นวางไว้แถวนี้ยุด ให้ผึ้งมันในนี่ใช้
ผมจะขอไม่ยุ่งอะไรแล้วกันนะแถบนี้ ไปพบไปปล่อยไป
เออนอก เขตนอก
แล้วมึงไม่อธิบาย
ถือว่าเป็นเครือ
รั้ว
กูว่ากูเข้ามาแล้วกูมาทำอะไร
จักรภพของพวกเราแล้วกัน
ถือว่าเป็นเครือจักรพรรดิของพวกเรานะครับไป
เนี่ยเขตนู้นน่ะ
เครือจักรภพเครือจักรภพ เครือจักรภพเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เขตเองอะมันเลยน้ำไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยว
ว่าไงว่าไง
แม่น้ำก็มีบอกไปแล้วนั่นน่ะ
มึ งบอกกูเข้ามาเนี่ยแล้วมึงรู้ไหมว่ากูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำอะไรอยู่
กูไม่รู้เลยว่ากูทำเหี้ยอะไร
มึงอะอยู่ไหนอยู่ที่เกิดอยู่ป่ะ
เหี้ยกูเห็นธนู enchant อยู่ตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่ใครเหี้ยเป็น skeleton
อยู่ไหนล่ะ
ใต้ดินไง
อ้าว อ้าวอย่างงี้ก็หายากโอ้สภาพ
ไอ้ ไอ้เชี่ยเขาอยู่ข้างบนกันไปอยู่ใต้ดินทำไมวะน่ะ
กูมาหาของ
ไม่ มันเป็นไอ้นี่เป็นพวกชั้นต่ำ <laughs> อยู่ใต้ดิน
โชคชะตา
ไม่
<chuckles>
มี
อยากให้เคลียร์บ้านนะ
ไม่มีบ้านมึงก็รู้อยู่กูไม่มีบ้านโฮมเดท
โอเคแต่อยู่ในใต้ปลายสัญญาของพวกกูนะนั่นหมายความว่าพวกมึงก็คือ ไอ้นี่อยู่ดีแหละใช่ไหมพบ
กะหรี่นะ
ฮะ
กะหรี่ กะหรี่เฮ้ยมันว่าบิดติดมึงเป็นกะหรี่อ่ะ
เออว่ะเนี่ย ปาเขียนเลยเดี๋ยวเราไปเขียนกันเลยพบ
มันว่าบิดติดมึงเป็นกะหรี่อะ
ว่าบิดอ่ะ
ไหนมึงอยู่ไหนมึงพูดอ่ะไอ้พวกนอกรีด
จะ
มันว่าบิดติดมึงเป็นกะหรี่อ่ะ
<chuckles>
เออมันด่าพวกเราเป็นนอกรีดไอ้ยมันด่าพวกเราเป็นนอกรีดว่ะ
วิด
เดี๋ยว
กูแต่งโยงใหม่เลยเขียนเก็บแท็ดให้ร้อยเลย
<chuckles> ตั้งค่าหัว <chuckles> เรียบร้อย
พูดอย่างคุยอีกอย่างอ่ะเขียนปะ
พี่ไม่บิดอ่ะไอ้เหี้ยกูว่าเอ้ยเสีย
นั่งตั้งค่าหัวไหมถ้า
ติดพบเดี๋ยวเอาเชือกมาก่อน
ฆ่ามันได้อะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าฆ่ามันได้อะไรเงี้ยได้ค่าหัวอะไรเงี้ยมีไหม
ได้เดี๋ยวรอกูทำสัญญาอะไรก่อนบัญญัติกันก่อนเลย
โอเค
ขอ
เอาไป
ยี่ไหม
ตอนนี้ยังเป็นเมืองเสรีชนอยู่ยังไม่มีแบบอาณาจักรอะไรอยู่แบบใจเย็น
เออ
แล้วที่มันเอาธง
จู่ๆมาข้ามแม่น้ำมาตรงนี้อะแม่น้ำก็บ่งบอก
ที่มันเอาธงบิติมาติดมันคืออะไรวะ
เหี้ยไม่ได้
ๆปะ
เสรีเหี้ยไม่ได้แต่
เออ นู่นเขตเองอะไม่เกินแม่น้ำเว้ย
มันเป็นนามเป็นสัญญาไงนามสัญญา
เสรีจอมปลอม
นามอะไรวะ
ก็นี่ไงใช่ไหมมันเป็นเครือใช่ไหมพบ
จะทำบ้านเฉย
ใช่
เออมันเป็น
ไป
นี้ เราปล่อยให้ปกครองได้แล้วแต่ถือว่าเป็นหลักหุ่นเชิดเราอยู่
เออยังเป็นหุ่นเชิดพวกกูอยู่เว้ยปล่อยให้ปกครอง
เหี้ยหุ่นเชิด
จอม
ได้
เชย
ปลอม
ปล่อยปกครองได้
เสรีจอมปลอมไอ้พวกลูกกะหรี่
พบก็เปิดไฟให้ด้วยก็ได้มั้ง
แต่การเลือกผู้นำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันด่า
เฮ้ย
นั้น
มึงอีกแล้วด่านะจากมึง
ลืม
ใช่หมู แต่การเลือกผู้นำนั้นจะต้อง ผ่าน อำนาจของพวกเราด้วย
ว่าแล้ว Stone Age เพิ่งอยู่ Stone Age
ไม่เอาเลยอะ
ดูทรงมีกบฏแน่เลยดูทรงจะมีกบฏแน่เลย
ลุก อะไรคืออะไรกบฏไม่เข้าใจ
มีคนจะกบฏแน่เลย
กบฏลมพี่
ขบวนลม
สโตนเฮด
มีคนจะกบฏมีคนจะกบฏ
ใคร ใคร
ทุกคนมีคนจะกบฏดูดิ
วีเดโบ
ใครมาเผาบ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลยบ้านพังหมดแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
ถามจริง
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะบอกกันนะอย่ามาสงสัยกูไม่
ใครลุง
บ้านไหน บ้านยุทธเหรอ
บ้านไหนลุง
บ้านยุทธนี่หนีเลยนะไม้พิเศษเลยนะ
เกมเต้นนะ
เฮ้ยล่วงมากูล่วง นี่ตรงนี้ตรงพี่โม นี่ตรงพี่โม
กูใช้ยาคุมมากอะโม4ขวด58แล้วเนี่ย
มากแต่น่าจะเป็นพันธมิตรกับกูแน่นอนกูรู้แค่นี้ใช่ไหมน่า
ไม่รู้ครับก
ใช่ น่านบอกไม่ใชู่เออ
เป็น
อ๋อเป็นกลางใช่ไหมเป็นกลางใช่ไหม
พูดอย่างนั้นไป เออเป็นกลางไป
คือ
เป็นสวิตเซอร์แลนด์เหรอ
ก็คือ ไอ้น่าน
มีชน
คือ werewolf รอวันหอน
เป็นฟอริโทเปียเลย
แม่วูบหลอน
เออน่านนี่มาเขตเราดีกว่าเฟอร์รี่โทเปีย
พบช่วยก่อน
เออ <chuckles>
พอดี
โอ้ยมันตีสอง
พอดี พอดีเฟอร์รี่ในสายเลือดอยู่แล้วครับ
เฮีย
เออ
เราต้องมีกองทัพ
ตาผมนะ <chuckles>
โอ
อ่านหรือ้ตูด
<laughs>
กูจะเล่นภาคอื่นเมื่อกี้กูจะเล่นภาคอื่นเมื่อกี้
แต่ว่า
โทษที
ไอ้มอสอยู่ไหนมาดิมาตำแหน่งนี้มา
ไม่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 
มา
โมแต่
ไม่
มดมันไม่ตัวอย่างว่ามด <chuckles> เลือกตัว
กูต้องการบางอย่างว่ะโม
โอ้พบตรงนู้น
โมเป็นมีซัมเฮล
ว่าไง ทำไมอ่ะกูเลดอยู่ไม่ว่าง
เข้ามา mark
กูเลดอยู่
เข้ามา mark มึงใครก็ได้เข้ามา mark ชุดประตูกลับให้กูที
กูเลดอยู่ไอ้พบก็เลดอยู่
เฮียแล้วกูจะ
ไปสายเฮียชอบไปเลท
นั่นกองหนึ่งเนี่ยไอ้ที่
พบข้างหลัง
หนึ่งกองกับอีกสองอันน่ะ
เอา
อะไรอ่ะ อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
เอาแล้วมาตีอะไรกูน่ะเอา
อะไรอ่ะ
ไอ้โกเลมอยู่ๆก็ตีพี่
อ๋อพี่ไปโดนมันป่ะ
โอ้ย
พี่ไปตีโดนมันพี่ต้องหนีก่อนหนีกลับไปสักพักหนึ่ง
ของขึ้น มันของขึ้นมันของขึ้น
หรือไม่ก็ไปเปิดตี NPC
เออมันตีไม่ได้โอ้ยครบอ่ะ
อะไรอ่ะอุตส่าห์ตีช่วยเฮียนี่
เฮ้ยใครตีอยู่อ่ะขอบคุณครับ
ฉันก็ชอบตีนะ
เอาเลดมาหมู่บ้านอีกแล้วเหรอ
ใช่ ลืมว่ามีเลทลืมครับแย่แล้วมันบุกบ้านชิบหายแล้ว
ยุทธไปช่วยกันบ้านหน่อย
รู้ต้องให้เดี๋ยวทำไมต้องมา
ชิบหาย
ยุทธอยู่ไหม
ด่าด้วยทำไม
คือมึงไม่น่าเอาเลดมาหมู่บ้านตอนที่กูอยู่ใน Nether ไอ้เหี้ย
แย่แล้ว
แล้วไม่เข้าใจพวกนายเลยจริง
ถ้าหมู่บ้านพังไม่เกี่ยวกับกูนะ
ไม่คือมึงดูสภาพกูก่อนว่าสภาพกูเนี่ยพร้อมบวกมาก
เออกูอยากไปช่วยเลยแม่งยึดไปทั่วไอ้พังพังไปเลย <chuckles>
สภาพมึงอะไม่เท่าไหร่เว้ย ไอ้เหี้ยแต่สิ่งห
<laughs>
เฮ้ยข้างหน้าเราพบข้างหน้าเรา
นึ่งที่มันจะพังไปกับพร้อมกับหมู่บ้านอะคือบ้านไอ้อู่เว้ยไอ้เหี้ยบ้านไอ้อู่แม่งอยู่ในหมู่บ้าน
เลย
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไอ
แม่งตาย
เมื่อกี้นี้ยังมาแบบยังมาจะมา ยึดของบ้านเราอยู่เลย
พลังแห่งจักรวรรดินะ
พลังจักรวรรดิกำลังจะล่มแล้ว
จักรวรรดิบิช
จักรวรรดิกำลังจะล่ม
จักรวรรดิกำลัง ไอ้จักรวรรดิบริติชจะจบแล้ว เออล่มไว้ดีนี่ไม่ไปอยู่กับมันเลยล่ะ
พูดเลยฉันจะไม่ฝักใฝ่ด้านไหนด้าน
บริติชได้ล่มสลายเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
<laughs> บริติชบริติชล่ม
เย่
เรา
สลายแล้วโอ้
ขอการ ยุติกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
จักรวรรดิโสเภณีได้ยุติลงแล้ว เย่
เหี้ยนี่